นึกถึงความตึงเครียดในสนามฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเหมือนกับการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่อาจพลิกโฉมตารางคะแนนได้หรือไม่ แต่ที่นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ดึงดูดยิ่งขึ้น แม้ทีมบ้านจะกำลังฟอร์มตกแต่การกลับมาชนะ และยิงประตูฟาดฟันถึง 10 ลูกในแมตช์ล่าสุด อาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป มาดูกันว่าการพบกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดและพีที ประจวบ เอฟซี ในนัดนี้จะนำไปสู่จุดไหนอย่าพลาดข้อมูลวิเคราะห์ที่สมบูรณ์แบบนี้เพราะอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝัน นี่คือพรีวิวพิเศษสำหรับการแข่งขัน BYD SEALION 6 ลีก 1 ฤดูกาล 2025-2026 นัดที่ 10 ซึ่งทีมท้องถิ่นอย่างเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับทีมแข่งขันอย่างพีที ประจวบ เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 18.00 น.พร้อมชมสดผ่านแอปพลิเคชัน AIS PLAY บนช่อง Play Sport Football 2 ที่สนาม Thunderdome Stadium ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับทีมทั้งสองกันก่อนเพื่อให้ผู้ชมมือใหม่ หรือผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับลีกไทย เข้าใจง่ายขึ้นเมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 10 ของตาราง ซึ่งหมายถึงพวกเขาอาจไม่ได้เป็นทีมเต็งแต่ก็ยังมีศักยภาพในการสร้างเซอร์ไพรส์ในบ้านเกิดของตัวเองได้เสมอ และนี่คือโอกาสสำหรับพีที ประจวบ เอฟซี ทีมอันดับ 7 ที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วย ฟอร์มที่กำลังร้อนแรง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม สถิติการพบกันในอดีต 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่พีที ประจวบ เอฟซี สามารถเอาชนะได้ 2 ครั้งในขณะที่ไม่มีผลเสมอแม้แต่ครั้งเดียว และเมืองทองยูไนเต็ดเองก็ชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนี่แสดงให้เห็นว่าทีมบ้านมีประวัติที่ดีกว่าในแมตช์แบบนี้อาจจะเป็นเพราะความคุ้นเคยกับสนามหรือไม่ แต่มาดูผลงานล่าสุดเพื่อให้ภาพชัดเจนขึ้น สำหรับเมืองทองยูไนเต็ดผลงานในช่วง 6 นัดหลังสุดยังหาชัยชนะไม่ได้เลยชนะ 0 ครั้งเสมอ 3 ครั้งแพ้ 3 ครั้งยิงได้แค่ 4 ประตูแต่เสียไปถึง 9 ประตูนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ทีมกำลังปรับตัวหรือเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ เช่นการบาดเจ็บของนักเตะหลักหรือการเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีแต่สำหรับพีที ประจวบ เอฟซี นั่นต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงพวกเขาไม่แพ้ใครเลยใน 6 นัดหลังสุดชนะ 4 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแพ้ 0 ครั้งยิงได้ถึง 13 ประตูและเสียแค่ 4 ประตูเท่านั้นเองมันเหมือนกับเครื่องจักรที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งอาจเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทีมอื่นๆที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจ เมื่อพูดถึงผลงานในบ้านของเมืองทองยูไนเต็ดใน 5 นัดหลังสุดพวกเขาสามารถชนะได้ 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งยิงได้ 7 ประตูเสีย 10 ประตูแสดงให้เห็นว่าทีมบ้านมีข้อได้เปรียบในสนามของตัวเอง ซึ่งนักฟุตบอลมือใหม่ หรือผู้ที่สนใจลีกไทยควรรู้ว่าปัจจัยบ้านมักมีบทบาทสำคัญมากในการตัดสินผลเสมอเช่นในบางแมตช์ทีมบ้านอาจได้รับแรงเชียร์จากแฟนบอลจนสร้างแรงกดดันให้กับทีมเยือนได้ในทางกลับกันพีที ประจวบ เอฟซี ในฐานะทีมเยือนผลงานใน 5 นัดหลังสุดชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแพ้ 2 ครั้งยิงได้ 9 ประตูเสีย 8 ประตูซึ่งอาจบอกได้ว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่เก่งเฉพาะในบ้านแต่ยังพอจะดึงแต้มได้แม้เดินทางไปเยือน และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงได้ ความน่าจะเป็นของเกมนี้กึ่งกึ่งกลางกลางเมืองทองแม้ฟอร์มลีกจะดูไม่สู้ดีนักแต่การกลับมาชนะ และยิงประตูกันแบบฟาดฟันถึง 10 ลูกในนัดล่าสุด ลองนึกภาพสกอร์ที่สูงเลี้ยวนี้ดูสิมันเหมือนกับการระบายความเครียดที่เหนื่อยล้าออกมาทั้งหมด ทำให้ขวัญกำลังใจของทีมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และการเล่นในสนามบ้านย่อมเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้นอีกขณะที่พีทีประจวบฟอร์มกำลังร้อนแรงเกมรุกที่เฉียบคม และการเสียประตูน้อยลงทำให้ทีมเยือนมีโอกาสสูงที่จะบุกไปแบ่งแต้มได้แต่บา สังคนอาจโต้แย้งว่าทีมบ้านที่กำลังฟื้นตัวอาจพลิกสถานการณ์ได้หากพวกเขาสามารถรักษาประตูให้มิดฟิลด์ทำงานได้ดีขึ้น นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจหรือเปล่า ด้วยเหตุนี้ผลที่เราเล็งเห็นไว้ก็คือการเสมอระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดและพีทีประจวบ FC ที่ 1-1 ซึ่งอาจเป็นการสะท้อนถึงความสมดุลในความแข็งแกร่งของทั้งสองทีมในนัดนี้แต่ดิฉันอยากถามคุณผู้อ่าน คุณคิดเห็นอย่างไรกับการคาดการณ์นี้ บางคนอาจเห็นว่าทีมเยือนที่มีฟอร์มดีกว่าน่าจะเอาชนะได้หรือทีมบ้านจะพลิกกลับมาชนะด้วยปัจจัยสนามบ้าน แชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์กันเถอะอย่าลืมว่าฟุตบอลเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์และการถกเถียงแบบนี้แหละที่ทำให้เกมมันน่าสนุกยิ่งขึ้น